สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เราจะพาไปเบิ่งเอื้อยรัดเนาะกับป้าเตอร์ในสวนค่ะเพิ่นเฮ็ดหยังนะ
ได้เล่าได้
ไปเบิ่งกัน
พอเสียงแล้ว
อืม
เนาะ
เฮ็ดหยังเด้บัดนี้ เอ้ย เอ้ยย่าเฮ็ดหยังอะน่ะ
เอ้าสบายดีพ่อแม่พี่น้องฮดพัก ฮดพักฮดพัก
โอ้
โอ
ผัก
้ ฮดพักแล้วมื้อนี้มาอัปเดตนานพักให้เบิ่ง
มาหดผักมื้อนี้
ฮดพักฮดพัก ฮดพักกับอัน
เนี่ย
สิมาดกผักกาดน้อย หรือว่าถอนผักกาดน้อยไปขั้นส้มเนาะ
คันสม
ถูกไหม
แซ่บ
ปลูกไม้วันนี้เพราะว่าอันนี้มันกับพอดีขั้นส้มมันนะเนาะถ้าว่าถ้าว่ามันแก่กว่านี้มันสิหึ้นบ่ปะ มันหึ้นแต่ภาษาไทยเอ้ยมาแล้วปะ
แต่บ่แซ่บดอก คืนใช่ไหม
มันคืนบ่
ใช่แล้ว
เออสิประมาณนั้นแหละมันเอียงมันมันมินชุนชุนนั่นแหละเนาะมันเอียงสักอย่างนั่นแหละแต่
อะไรเด้
เบิ่งลูก
น้อยๆซ้ำนี่นะพอดีขั้นสมเนาะ เอื้อ มีสามนาน
ไอ้นี่
เดี๋ยวกูจะมาหดก่อน
อ่า
ใช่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 สบายดีสิ
อ่า ปั๊บ ผูกเด็กน้อยอยู่ผูกทางไหน
ใช่มึงดู
ป้าผูก
อ่าสบายดีลูกลงมือ
เช
สบายดีแม่ทูแม่ลูก
นี่สบายดี
อสวัสดี
บอกก่อนนี่จับมือสบาย
สบายด
สวัสด
ดีค่ะสบาย
ีไอ้ต้าสบาย
ี
ดี
ดีลูก
ไอ้ต้า
ลงมือลูกลงมือ
โด
เออ
ย
เลย
อยู่กับป้ามัน
ฮะ พักนะ
ป้าแม่ก็ทีมไปตลาดบ่
ไปตลาด
เออ น้ำเขาก็ใส่น้ำฝนนี่แหละเนาะมาหดพัก อ่ะให้แม่ไอเตอร์เป็นคนโยนน้ำมาให้เนาะ
มุดอ่านไปมันกันไหนดิ
ปงด้วยได้นะ
เอาลงนี่ลูก
ปงลงกระดูกลงกันเนี่ยน่ะ
นี่น้ำไอ้ท่ะ
ตีน้ำไม้ท่ะ ให้ป้าโยนน้ำมาให้แม่ดู
มันแดดมันนี่
กาดยามแรงเนาะแม่พี่น้องมื้อนี้แต่ว่ายังแดดจ้าอยู่ ประมาณหาโมงแรงเนี่ยเนาะ
จุ้ย
เสริม แดดแดด ไป ไปอยู่กันกันนี่บ่
เลย
พี่เด้อน้องอยู่พี่เด้อ ไม่โตไปแมวอะ
ไป
ไปมีบ่
จับไปมา มาน้องพ่อพี่มาพี่
อาปเตอร์อะ เนี่ยมีผักชีเนาะผักชีเขาปลูกปลูกผักชี
มาพี่นั่ง
ใส่
มาพี่เป้าอีเด้อ
อัน แบบไปส่งน้ำเนาะ
มาหน่อย
ผักชีไว้แกง ใส่อย่างก็
อ้อมแกแอมกันใช่
แกงอ้อมเนาะแกงอ้อมแกงเขียดแกงกบได้เบิด
เฮ้ย ทีดาวเลยดิ
ผักชีลาว
แซ่บ
อันนี้ใส่ผักชีฝรั่ง โอ้
อันเปอันจักเขาบอกว่าชี้นะ
อืม
มาพี่มาพี่
ยังไม่เล่า
อันน้องพี่น้องตานะน้องตาเห็นยังบ่ได้เนี่ย มีอยากขึ้นยังน่ะ
จะไหนกับต้มใส่กับมี
เออพอจะหน่อยกับพ่อไอ้ทีมพอต้มใส่ก็มีได้เนาะ
แซ่บ มาแต่โรงเรียนละ
ผักบุ้งเพิ่น ฮะ เอาบ่อยู่ถึง
อ่ะมาตรงนี้
ผักหอมน้อยเนาะพ่อพี่น้องอันนี้ผักหอมน้อยไว้ใส่แจ่ว หอมน้อยใส่แจ่วนี่ผักบุ้ง
บง
จะหน่อยไอ้ครีมกะได้พัดผักบุ้งแล้วไปโรงเรียนนี่
ต้มใส่กับมี มาแต่โรงเรียนต้มมี
มาแต่โรงเรียนต้มใส่มีอีก อีกอันหนึงนะป้า มีบองอยู่ว่าถึงถึงเนาะ นี่แหละ โดน เอ๊ะ ถ่ายแล้ว บัวได้ทีไม่บาท
ผักบัว
อืมเออเจ้า บัวก็งามเนาะธรรมชาติเขาไม่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่มีเงินซื้อละ
งาม <laughs> ยาแล้วธรรมชาติที่แล้วจังบ่มีสารเคมีเนาะ
มาพี่มาพี่เด็กมาหาได้ไหม ระวังเหยียบเด็กมาด้วยลูกเนาะ
อ้าวเอิดผักกาดเฮาบ่ได้ฮดเนาะผักกาดเพราะว่าเฮาสิ
เรียบร้อย
อันถอนออกเบิดเนาะแล้วเฮาสิปลูกใหม่บัดนี้ ไปคั่นส้ม มาขึ้นมาป้าบดแล้ว อ่ะไปละใช้กระซามมาได้พุ่นเนาะ
ว่าว่าเฮ็ดนี่
เสียงรถป้ามาแล้วจักน่ะ
ป้ามาแล้ว
แต่ก็ไปนั่นน่ะเนาะเฮาก็สิถอนออกเบิดเลยนี่เนาะเฮาก็สิไปคั่นส้มพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาก็สิปลูกใหม่บัดนี้เนาะอันตัวนี้เฮาก็สิคั่นส้มอันอ่อนๆนี่มีสามหนึ่งสองสามนานเนาะ หลายตัวเลยนี่หลายนี่ก็งามอยู่
งามงาม
อืม มาขึ้นเด้อมาขึ้นพี่บุ๋มน้องเชออยู่น้ำป่ากับปีนหัวปีนแค่อยู่ผมโอ้ เฮ็ดก็ได้มันจะตกหัว ห่านเอ้ยซิมมาแล้ว พี่เด้อ ส่วนพักพี่เด้อ งามดีเนาะเนี่ยขาวซอยอยู่บ่มีขี้ดินพี่จัง
คนปลูกงามบ่ผักก็งามเลย
<laughs> เออแนวมันแน่น่ะเนาะ ว่าถึกใจแท้เลยเจ้าอยากได้ยังนี่
อ้าว <laughs>
อยากได้บัตรเติมเงินนะไอ้จิ
แม่นแน่ล่ะ
บัตรเติมเงินอันหนึงกับเอาดอกนะ ย่องได้ได้บัตรเติมเงินอันหนึงก็เอาดอก ย่องกันดีโลเนาะ
ซื้อเพิ่นเอาเฮ็ดนะ
งามว่ะคนปลูกงามพุ่นน่ะก็เลยว่างามพักนะ อ้าวเส้นย่องได้อยากได้บัตรเติมเงินบ่ป่ะ
ไปซิมมาเลย
อ้าวไปซิมมาเลยมาใส่ลูก
มาแต่ตลาด
ได้อย่างเด้สบายดีอยู่หามาพี่
สบายดี
โดย
เลย
ได้ขนมเลย
อืมจ้ะ
โดย เอารถได้เอาไว้นั่งรถ พี่มายืนนั่งนั่งนะไปพิมพ์
เออพี่พี่ไปยกขึ้น
ไอชิมเอามาให้
มาพี่มา
เดมีกัน หาน้องหาน้องนะ
ยุย อ่าต้นนี้เนี่ยเนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดอีกแม่พี่น้องเนี่ย
เห็ดเฟือง
ได้เฮ็ดเฟืองเนาะ ไว้จีตำกินเด้อนี่เพิ่นน่ะมันมีสวนเฟืองเขาเนาะ ไปเดี๋ยวนางน้องโดดนางน้องจะได้ล่มเนี่ย
เข้าไปยัง
อ่าเออครีมเฮ็ดแล้วเต็มกระซ้ำแล้ว <laughs> เออครีมสบายดีเด้อบ่กินนี่ อ่าสบายดีอีกรอบ โดยปลูกเด็กน้อยให้กันเนี่ยบัดนี้โอ้ยเนาะ สองคนสามคนนี่ ให้กันยังลูกลิ้นของเครื่องถ่าเด้อเดี๋ยวลกพักกันเด้อ ลิ้นของเครื่องกันเฉยเนาะพุ่นน่ะสามคนเพิ่น
ว้ายไปบ่ได้
ว้ายมีไปบ่ได้ อ่ะทอนทอนเออครีมทอนบ่ได้ละเออครีม อ่าเบิดแล้วนานี่ไปเออครีมไปต่อนานั่นบ่านี่ เต็มกระทังเต็มกระซาบเราเห็ด ไปฮุบไปใส่กระทังก็ได้เออครีมเอากระซามไปใส่ เอาถอดลงด้วยมันจะได้ง่ายอืม พวกมีบ่งพร้อมปะ พักปลอดสารพิษแล้วมีบ่งนะ <laughs> มีบ่งมีแมง มาเอานานนี่บ่เนี่ยนานนี่อันอันเฮาถอนหญ้าออกได้ลายให้นี่เนาะ จนเบิดจนเกลี้ยงสรุปแล้ว <laughs> ไปลงมือ นานี่ แล้วก็นานี่แล้วก็ไปต่อนานั่น ผักบุ้งกับป้าย้อนออกได้เนาะว่านนี่คือนาก็นี่
งามแล้วหล่อยอนออกมาหลายนี่
ป้าไปอันดึงออกพร้อมเนาะเพราะมันที่เพิ่นน่ะเพิ่นก็ได้ดึงออกพร้อม
เอาให้มันห่าง
ให้มันห่างยอดมุกเพิ่นน่ะ บ่ครีมกินกับ อันต้มมีจะได้แซ่บๆบ่ครีม มักกินแต่ต้มมีได้สาวจอยนี่กะ มาแต่โรงเรียนบ่กินข้าวกินน้ำเพิ่นบ่มีสารอาหาร เอาผักกาดเด้อไปต้มใส่น้ำบัดนี้ ผักกาดอ่อนๆไว้เนาะเออกินผักละลาย ต้มใส่รสและผักบุ้งผักกาดนี่ คุยใช่บาด
ถ้ากงามแซ่บเนี่ย
ผักกะงามเนาะลงมือคิมเต็มทางช่องทางผู้ใดเฮานี่ ขายอันนี้บ่ขั้นส้มให้ก็คิมว่าไปขายอยู่โรงเรียน <laughs> ตะกี้ก็เคยให้กระแลมได้เนาะคิมให้กระแลมไปขายโรงเรียน มีก็ขั้นส้มไปขายโรงเรียนบัดนี้ ขั้นส้มผัก
คือต่อไปบ่มีแล้วกิน
เออ ไปครีมเห็ดเบิดเรียบร้อย ไวกว่างัวอีก ไว้ก็ง่วงเอ้ยครีมนี่เด้ สองถังสองซ้ำเนาะ กับซ้ำหนึ่งกับถังหนึ่งยังเหลือนานหนึ่งลกบ่ปะคือหลายแท้เจ้าสิกินเบิดบ่คันชุ่มนะ
บุโลกกะยะได้จังโลกมันแต่นะเออ
บ่ลกบ่ เออเอาไว้ก่อนติ นี่น่ะเนาะยังเหลือนานนี้ อ่าอันนี้ก็งามเนี่ยพอดีได้วันใหญ่ก่อนจังหน่อย ตอนนี้ก็พอดีขั้นส้มอ่อนๆเพื่อนพี่น้องแบบพอดีแซ่บนะเรียกอะ ปลูกเลยเนาะปะ ไปซะ นี่เฮาสิมาขุดนานปลูกต่อได้บาทนี่
แจ้งกันเด้อป่านนี้
มีช่องนานเนาะเฮาทอน ใกล้ๆ เฮาสิปลูก จะว่าในยัง
ใน หยังวะ
ในผักหอม เมื่อกี้ยังบ่จักในหยังวะ
<laughs> ลืม
เอาสิปลูกในผักหอมอันนี้ได้สองนานว่าป่าคือบ่ได้
จะว่าได้ทำอะไรกันได้นานนึง
เนาะหน่อยๆนึงคือสิบ่ได้ฮอดสองนาน
เป็นแต่กินแท้
เป็นแต่กิน <laughs> เป็นว่าน้ำหวานเลยเนาะน้ำหวานสาคูจักเลย
อาแสดงป้าไปตลาดได้ว่าเดี๋ยวเอาหน่อยคือถึงเบื้องแง่บ่
คือคือ
เอาสิปลูกในผักหอมเนาะเอาแช่น้ำไว้อยู่เนี่ยเดี๋ยวรอก่อนไปไปคิมเอาจกเอาจอบก่อน เดาะได้บ่เนี่ย เอาเด้อ
ป้าไปได้บ่เขาเลิกบ่
ตัวนี้ตัวนั้นได้ไว้ตัวนี้เนี่ยมันใหญ่
ว่าไม่ผ่านเลยนะ
ไว้กินกับแจ่ว
ไม่ตั้งในโครงการมันเรามัน
เอา
ป้าได้จะกินเลยตัวนี้
เอา เชื่อโคกอันนั้นจ้ะ ต้นใหม่เลย <laughs> เอาตอนแรกตอนแรกกันมาเล่าแล้วโมเมนต์เล่าอะ พูดได้ป่ะ
เอาเฮ็ดแล้วกันนะ
พูดแล้วน่ะเนี่ย
ตกซะ ดูเนี่ย แต่มันหยาหลายเด้
เออนานี่นะหญ้าได้ได้นาน
หัวมันได้เป็นหัว น่ะเป็นหัววะ
เนาะ
มันงามมันแบบว่า
อ่ะเรียบร้อยนานนึง
งานเดียวได้มันนี่นะ
ปลูกนานเดียววะ
หอมหน่อยเดียวนะ มันบ่พอเด้
เดี๋ยวก็มีหญ้าขึ้นมาไปทัวร์ทัวร์เยอะนะ
บ่หลายปลายดอกวันนี้
มันวันนั่นแต่ติ
เอาโลก
รอบสองเลยดิ
มันบริจาคบ่ซื้อดิ
ตกเด้อ อย่าตกเด้อ
เนี่ยเอาบ้านใช้แล้วได้จะหดได้การพูดไม่ใช่
มาแล้วนะกันวันที่
กับบ้านที่
อ่ะให้ตัวว่านเนาะยังเป็นก้อนกันว่าช่วงสีนะครับอย่าให้ป้าวานเนาะ การรอบที่แล้วเฮาวานแล้วประกาศไม่ติญะลองป้าบาด <laughs> เอาไปเอาคุณห้องบ่
ตื่น นี่คือพุ่นน้ำมาทำเถอะ
คุณห้องก็ยังโคตรบ่
เอาอันนี้เอาพุ่นไหมว่า
เดี๋ยวจะมาเลย
เอาเลย ก่อนเลย
โอ้เป็นก้อนอยู่
ไม่เปียกอ่ะ
พอแล้วว่าเนี่ย
เอาก่อน เอาก่อน ก่อนเลย นี่เลยหัววะ
รอมาเบิ่งผลผลิตอีกสักสามถึงสี่มื้อเนาะ จะออกแหละ
เจ็บบนอีกแล้วติ
เห็นผลอีกแล้ว
ต่อเลยนะต่อเลยนะ
ส่ำสิกิน
ทำสิกิน เมื่อกี้เห็นประตูอยู่ว่า
อืม
บัดเลยนานั่นหมูมีในพักเนาะพี่น้องเดี๋ยวเตรียมในพักยังป้าเดี๋ยวซื้อบัดแล้ว
แม่คำไปตลาดซื้อผักกาดผักยังไปซื้อทำแล้วเดี๋ยวนี้เป็นใจนะซื้อว่า
กาดเนาะ บอจันเพิ่นออกไปผู้มือเดี๋ยวเฮาให้เพิ่นซื้อในประกาศมาให้เนาะ
บอกให้เราซื้อว่านายพักหันนี่ก็ซื้อว่าปลูกวันใช่แล้ว
อืม บ่ได้เนาะ ใส่ขี้ฝุ่นคือเก่า
อืม
ใส่ขี้ฝุ่นขี้แวะ ขี้แวะขี้งัวเนาะ เดี๋ยวก่อน
ก่อนก่อน
อ่ะแล้วเรียบร้อยนะพ่อพี่น้อง แล้วเรียบร้อย
พูดแต่กันแล้วแต่กะมือใหม่ยังว่าบ้านแต่เราไม่ได้ฮักปลูก
นะ อืมอ่ะ ต่อเลยโอ้ได้นานเดียวมานี่เนาะ ถอนออกซองนาน <laughs> ปลูกไม่นานเดียว นานนี่เดี๋ยวให้พ่อบ่าวจันเพิ่นเนาะซื้อในผักกาดมา เพราะเฮาออกไปตลาดเมื่อนั้นเฮาก็บ่ได้ซื้อมาไว้ ปะเอาครีมได้เรียบร้อยนะเอาเอาผักกาดเฮาเมื่อล่างมานี่เนาะ เมื่อล่างแล้วบัด โอเคนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ขอจบคลิปไปเท่านี้เนาะไปล่างผักล่างหญ้าน้ำป้าเฮานี่แหละเตรียมขั้นส้มเนาะเนี่ยผักกาดอ่อนๆผักกาดน้อยถอนออกซองนานมานี่เนาะนานที่สามจงไว้ จงไว้กินกับลาบกับก้อยน่ะเนาะกับแจ่วกับจุนี่แหละ ไปกาสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่เนาะอัปเดตนานพักให้เบิ่งมื้อนี่โอ้คำได้ยังฮ้อนอยู่เนาะอากาศกะ โอเคเนาะบ๊ายบายเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องเชอคือเก่าเนาะเป็นกำลังใจให้แม่น้องเชอเด้อพ่อแม่พี่น้องกะสบายดีเนาะ